เทศกาลเข้าพรรษา ออกพรรษาแล้ว ก็ ปีนี้ก็ วัดคงคารามของเราก็ได้รับศรัทธาจาก นายอุดม นางศรีวล จันทนพร้อมด้วยบุตรธิดา มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินในปีนี้ ซึ่งทางเจ้าภาพก็ได้โทรมานะฮะ อยากจะทราบกำหนด ว่า จะให้เขามาทอดเมื่อไหร่ นะครับก็ได้มาดูปฏิทิน
มวยตีนเจ็บ
แล้วก็ได้ปรึกษาหรือหลายท่าน
ทันเล่นใหญ่นะ
ครับก็เราจะเอา ขึ้นเก้า
ตก
นะครับเอาเดือน12นะครับตามที่เราเกิดวิบัติกันมานะครับก็ขึ้น7ค่ำเดือน12เทศมหาชาติและพระเวสสันดรชาดก แล้วก็ขึ้น8ค่ำ เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ก็ ทำบุญกันเสร็จก็จะได้ติดตามเจ้าภาพ จะได้ มีของมีผ้าไตรมีการทอด ที่จะตั้งองค์กฐินนะครับ ตอนเย็นก็5 โมงเย็นก็จะเริ่มพุทธมนต์นะครับ แล้วก็ เช้าวันที่11พฤศจิกา ขึ้น9ค่ำเดือน12ก็เป็นวันเทศ ขอไปเป็นวันตั้งวันทอดกฐินนะครับ แต่ครับทอดกฐินตรงกับวันที่11พฤศจิกา ขึ้น9ค่ำเดือน12นะครับ